สวัสดีครับผม EraGon นะครับ วันนี้จะมารีวิว ไอ ดี ที่ สองร้อยยี่สิบแปด นะครับ ไอ ดี สามดาวน้ำตาลนะครับ มาดูสถิตินะครับสถิติครับ อัตราการชนะนะครับ แปดหมื่นสองพัน แพ้ ห้าหมื่นสามพัน ครับ Victory Rate หกสิบเปอร์เซ็นต์ Kill Rate หนึ่งจุดหก ครับ Mission หนึ่งหมื่นสี่พัน ครับ อัตราความแม่น ห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราการอยู่รอด สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ Headshot อยู่ที่ สามหมื่นเอ็ดพัน นะครับ เอ่อ อี พี นะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้าล้านเก้าแสนนะครับ เอส พี เหลือ สองแสนสามพัน นะครับ ไอเทมตัวละครหมดแล้วนะครับ แล้วก็ไอเทมนะครับจะมี Headshot อี พี บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ด วันครับ เปลี่ยนอาวุธเร็ว ห้าสิบสอง วัน ป้องกันทีมครับอีก สอง วันนะครับ แล้วก็จะมี Special Package นะครับ ข้างในจะมีพวก อี พี คูณสอง Double Up แล้วก็เปลี่ยนอาวุธเร็วเก็บอาวุธนะครับ อะไรประมาณนี้อย่างละ สามสิบ วันนะครับ มี สอง แพ็คก็ หกสิบ วันนะครับ แล้วก็จะมี Speed Package แบบ เจ็ด วันครับ สี่ แพ็ค อี พี Package แบบ เจ็ด วันครับ เก้า แพ็คนะครับ แล้วก็เซตเสือนะครับแบบ สามสิบ วันครับ หก แพ็ค แล้วก็เซตสงกรานต์นะครับแบบ สามสิบ วันอีก สอง แพ็คนะครับ ก็ยังไม่ต้องเติมอีกนานนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ มี Black Devil นะครับ แบบ เจ็ด วันอีก หนึ่ง แพ็คด้วยนะครับ ปืนนับแล้วมีประมาณ ห้าสิบ เกือบ หกสิบ กระบอกเลยครับ นี่ครับ มีโปร เอ็ม สี่ ด้วยนะครับ แล้วก็โปร เอ เค โปร พี เอช จี ตระกูลโปรมีครบเลยนะครับ ปืนประจำยศก็มีครบนะครับ อย่างละสามนะครับ เนี่ยคอบบ้า พี เอช จี ก็มีครับ ปืนกิจกรรม เจ็ด ปีมีแค่ เอ เค นะครับ แล้วก็แชมเปี้ยน เอ็ม สี่ แชมเปี้ยน พี เอช จี มีครบครับ คาโม เอ็ม สี่ ก็มีครับ คิวตี้ เอ็ม สี่ ก็มีครับ ตระกูล เอ็ม สี่ นี้หลายคนน่าจะถูกใจ ไอ ดี นี้เลยนะครับ โอสเกล เอ็ม สี่ ก็มีนะครับ ถาวร แล้วก็จะมีปืนจากกิจกรรม แปด ปีมีแค่ เอ สาม ครับ นี่ครับ ปืน เอ็ม สี่ ครับ หมดศูนย์ก็มีนะครับ ปืนจากปืนปี สองพันสิบสี่ นะครับ Predator เอ็ม สี่ จากยศสามดอกก็มีครับ Lion เอ็ม สี่ ก็มีครับ เทพ เอ็ม สี่ ครับ แล้วก็ เอ็ม สี่ เพชรนะครับ ได้ถาวรมาแล้ว ตระกูล เอ็ม สี่ นี้หลายคนน่าจะชอบเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ถ้าใครชอบเล่น เอ็ม สี่ นะครับ นี่ครับ ปืนประจำยศนี่มีครบครับ นี่ครับ มีมีดจากปี สองพันสิบสี่ ด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจ ไอ ดี นี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ Facebook ท่านนี้จะสุคนนะครับ หรือชื่อเดิมนะครับ EraGon One Piece นะครับ หรือว่าสำหรับใครที่ดูผ่าน YouTube นะครับ ก็สามารถ ไอ ดี Line มาสอบถามกันได้นะครับ แล้วก็จะมีถ้าใครอยากติดตามผลงานนะครับ จะมีกลุ่ม เอช เอฟ โมมันฮานะครับ ก็สามารถไปติดตามกันได้นะครับ สำหรับการรีวิวก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ